สวัสดีครับ ท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพบกันครับ บนรถเช่นเดิมนะฮะ ก็ <coughs> มีหลายประเด็นครับ อยู่ในห้วงเวลาที่ต้องบอกมันทีเดียวครับในช่วงนี้ ทีวีช่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเมืองก็ เขาเรียกว่า ขบเหลี่ยมขบคมกันน่าดู <laughs> นะฮะ ในฐานะเราเป็นนัก เขาเรียกว่านักวิพากษ์วิจารณ์นะฮะ นักวิพากษ์วิจารณ์ ก็ต้องเก็บหลายประเด็นหลายความคิดกลับมาผนวกกัน ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ส่วนที่เละที่สุดก็คือ ผมมีโอกาสนะ ผมมีโอกาสดูโหนกระแส คุณจตุพรกับเคสามถุยนะฮะ เทปแรกผมไม่ได้ดู แต่เทปที่สองเนี่ย เทปที่ล่าสุดนี่ผมได้ดู ก็คือในกรณีได้ถกเถียงกันเรื่องของการเมืองนี่แหละ ก็มีหลายประเด็นครับ ประเด็นแรกก็คือหนึ่ง สมัยก่อนนี่ครับ รายการเขาเรียกว่าเชิญเคสามถุยเข้าไปเนี่ยนะครับ หลายคนเขาบอกว่ามวยไม่ถูกคู่ มวยไม่ เขาเรียกว่ามวยคนละชั้น กระดูกไม่ถึงนะครับ แต่มาเทปสองนี่ครับ เคสามถุยเนี่ยล่อจตุพรถ้าไม่เป็นคนเป็นคู่เป็นคนเลยครับ หนึ่ง สไตล์ก็แพ้เคสามถุยครับ ก็เช่นเดียวกับ กลับไปออกรายการ ตอนเนี้ยต้องบอกว่าจตุพร พรหมพันธุ์นี่ตายคาเวทีทอล์กนะครับ คารายการทอล์กต่างๆ ตายนะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นะครับ ที่เป็นอาจารย์หนุ่มๆ หลายท่านคงจะรู้จักดีนะครับ ที่แกค่อนข้างที่จะพูดเร็วและก็โต้ตอบได้ทันอกทันใจครับ จตุพร พรหมพันธุ์นี่ก็ต้องบอกว่าไปไม่เป็นเหมือนกันนะฮะ ไปไม่เป็นเพราะว่าด้วยจังหวะเวลา คือผมเองเนี่ย ผมพูดเหมือนกันครับ ผมเป็นคนที่พูดไม่เร็วนะครับ ไม่เร็ว นะครับ การที่จะออกแต่ละคำเนี่ยถือว่าเชื่องช้านะครับ ผมเนี่ยสไตล์เดียวกับจตุพร นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าอุดมการณ์เดียวกันกับจตุพรนะฮะ ก็เลย เห็นว่าการที่ไป เคยไปกล่าวหาเขาบอกมวยคนละชั้น มวยคนละเชิง มวยคนละระดับนะฮะตอนนี้ระดับ กระดูกชั้นต่างๆนี่มันถึงกันแล้วนะครับ เกียร์สามถุยล่อซะ ก็กรณีเดียวที่เดียวกันที่ผมพูดนะฮะคลิปที่ผ่านมา ว่า คุณจตุพรเนี่ย ถ้าใครไม่เห็นด้วย ถ้าใครไม่เห็นตามที่คุณจตุพรพูดนี่ครับ ถือว่าคนนั้นเลวคนนั้นนะครับ ถึงได้กล่าวหาบอกว่า แดงที่กินหญ้าอยู่นั่นน่ะนะถึงขนาดนั้นนะคุณจตุพรพูดนะครับ ก็คือถ้าไม่เอาอย่างเขาถ้าไม่ทำอย่างเขาเนี่ยครับ คือ พูดแผ่นเสียงตกล่องอยู่อย่างเดียวก็คือ ตบัดสัตว์ นะครับ รัฐบาลนี้จะไหวหรือไม่นะครับ บัดทีนี้กล่าวหาไปถึงพันตำรวจโททักษิณชินวัตรลงไปที่อุดรธานีครับ อุดรธานีว่า เหมือน คุณทักษิณชินวัตรนะครับ ไปเพื่อจะอยู่ในวงล้อมของพี่น้องประชาชนนะครับ ให้ศาลเห็นว่าเขาเนี่ยมีพลังนะ เขามีมวลชนนะ ประมาณนั้นนะครับ แต่ที่จริงแล้วครับก็เป็น ภาระ หน้าที่ในการไปสนับสนุนไปเป็นการส่งเสริมการเลือกตั้ง อบจ.จังหวัดอุดรธานีนะครับ คือจะแพ้จะชนะ ก็คงไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าตรกะแบบนี้ตรกะบอกว่านายกทักษิณจะหนีอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนไม่หนีศาลอ่ะ ผลสุดท้ายเขาเลื่อนไปวันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับ ที่ว่ากันนะครับ อีก 2 วัน 3 วันนี่แหละนะครับ คุณจตุพรเนี่ย ต้องบอกว่าเข้าเส้นเลือด เข้ารากลึกเลยแหละนะครับ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคุณจตุพรเนี่ย เจ็บช้ำน้ำใจอะไรกับ พันตำรวจโททักษิณชินวัตรขนาดนั้นครับ รัฐบาลนี้ ซึ่งพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเอาพูดง่ายๆเลย ถึงรัฐบาลนี้ พันตำรวจโททักษิณชินวัตร จะมีความผิดอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ในเรื่องการที่บอกว่าชั้น 14นี่ครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลนะ ถ้าเกี่ยวก็เกี่ยวกับกรมราชทัณฑ์นู่น รัฐบาลไปช่วยเหลือไปเจือจุนอะไรอ่ะ นะครับ คนที่ร่างกฎหมายคนจะออกกฎหมายก็นู่น อดีต ลุงตู่นู่น ไปเกี่ยวกับรัฐบาลนี้ยังไงครับ มันไม่ได้กระทบกระเทือนเลยนะ จริงอยู่ครับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นพ่อของนายกรัฐมนตรี แต่ก็ไม่สามารถที่จะล้ม รัฐบาลได้ครับ มันเกี่ยวกับตรงไหนมัน พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์อะไรต้องบอกนะพี่น้องประชาชนได้ประโยชน์อะไร ถามกลับไปแล้วครับว่า คนที่ ทำเป็นคำพูดเดิมๆนะครับ และก็ วิสัยทัศน์ก็เดิมๆครับมุมมองเดิมๆนะครับ อันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีครับสมัยก่อนดีหมด นะฮะ พอสมัยนี้ ตัวเองไม่ได้ประโยชน์หรือเปล่า ตัวเองเสียประโยชน์หรือเปล่าครับ นะฮะ เคสามถุยบอกว่าเป็นม็อบหลอมแหลม หลอมรวมกันหลอมอะไรไม่รู้ หลอมล่ม นะครับมันไม่มีอะไรเลยในเป็นชิ้นเป็นอันครับ นะ มันไปจับกลุ่มกับพันธมิตร จับกลุ่มกับกปปส.ทำได้ครับ จับได้ครับ เขาบอกว่า เอาทนายนกเขามานี่ครับมานั่งด้วยนี่ครับเพื่อจะมาต่อต้าน เผด็จการ อย่าลืมว่าคนที่กวักมือเรียกนะครับ เรียกการรัฐประหารมาเนี่ย ก็คือกลุ่มนี้ครับ สารตั้งต้นมาจากพันธมิตร นะ แต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกครับในเมื่อบ้านเมืองมันเปลี่ยนแปลง มันเปลี่ยนไปครับ ความคิดคนเราเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนกันได้ครับ แต่คุณจตุพรก็ยังคิดอยู่เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวก็จะย้อนผมบอกว่าอ้าวแล้ว พรรคเพื่อไทยเองรัฐบาลชุดนี้ก็เอาพันธมิตรกลุ่มพันธมิตรกลุ่มกปปส.มาเป็นรัฐมนตรีครับผมไม่ได้เถียงครับเพราะว่าผมก็พูดแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าบ้านเมืองมันเปลี่ยนแปลง มันเดินต่อไปไม่ได้ นะครับ มันเดินต่อไปไม่ได้ แล้วจะทำยังไงล่ะครับ มันก็พูดคำเดียวกับผมพูดนั่นแหละ คือเขาก็เอาทุกอย่างที่มันมีอยู่นะมีทรัพยากรอยู่ตอนนี้ เช่นเดียวกับพรรคเพื่อไทยนะครับตั้งรัฐบาลเขามีทรัพยากรอยู่แค่นี้ เขาก็เลยตั้งรัฐบาลแบบนี้ครับ ถ้าเขามีทรัพยากรพอ นะฮะ แล้วเขาจะตั้งรัฐบาลแบบนี้ทำไมครับ ก็เป็นใหญ่อยู่พรรคเดียวเลยไม่ดีกว่าเลยครับ นะ ในเมื่อ เอาตรรกะง่ายๆครับคิดรวมกันเลยครับ เอาสองพรรคมารวมกันมันก็ยังไม่จบอยู่ดีใช่ไหม คนที่บอกว่าพรรคเพื่อไทยตบัดสัตว์ตบัดสัตว์เนี่ยมันไม่จบอยู่ดีมันต้องเอาพรรคอื่นมาร่วม มันถึงจะได้เป็นรัฐบาลใช่ไหม แต่บังเอิญเนี่ยมันมีข้อแม้ว่า พรรคที่จะมาร่วม ถึงจะมีเสียงข้างน้อยนิดเนี่ยครับ เขาบอกว่าเขาไม่เอาอีกพรรคหนึ่งหมายความว่าเขาไม่เอาพรรคก้าวไกลในเวลานั้นครับคุณจะทำยังไง ผมถามนะฮะ คุณจะทำยังไง มันมีข้อแม้ มันมีและ แล้วคนจะตั้งรัฐบาลจะเอายังไงครับ มันก็ต้องหาวิธีการมันต้องไปหาช่องทางในการจัดตั้งรัฐบาลครับ แล้วคุณก็มาแหกปากบอกว่าโอ้ย นะครับ ตบัดสัตว์ตบัดสัตว์พี่น้องประชาชนคนอุดรนี่ครับเขาจะเชื่อคุณหรือเปล่า ผมเชื่อว่าคุณ อุดรธานีเนี่ยครับเขามีเหตุผลพอครับ เขามีเหตุผลมากกว่าคุณด้วยซ้ำไป ว่ากรณีรัฐบาลเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้เพราะอะไรครับ เขาต้องจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้เพราะอะไรครับ ตอนนี้พี่น้องประชาชนเขาไม่ได้พูดครับ ว่าพรรคเพื่อไทยตบัดสัตว์ก็มีแต่กลุ่มเนี้ยกลุ่มที่ข้ามขั้วไปกลุ่มที่ข้ามสีไปครับ สีแดงที่มัน เขาเรียกว่ามันเข้มข้น ตอนนี้ครับมันจืดจางปากกลายเป็นสีส้มเท่านั้นแหละครับ ไอ้พวกที่บอกว่ารัฐบาลตบัดสัตว์มีสักกี่คนผมถามหน่อยนะ อ้างไปโน่นครับ บอกว่าคนเมืองเนี่ยเขตที่ได้ พรรคส้มเข้าไปเนี่ยครับ เป็นผู้เจริญแล้วครับ แต่ถามว่าพี่น้องชาวไร่ชาวนานี่ครับไม่ใช่เป็นผู้เจริญหรอครับ คุณก็ไม่ต่างกับพันธมิตรที่เป็นเหยียดหยาม เสียงพี่น้องประชาชนหรอกผมบอกเลยครับ คุณก็นิสัยเดียวกันกับพันธมิตรนั่นแหละ ที่ด่าว่าคนที่ต่ำกว่าคุณ ที่ด่าว่ากับพี่น้องประชาชนกับ ว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยครับ ไม่รู้เล่ห์เหลี่ยมของ พันตำรวจโททักษิณ ไม่รู้เล่ห์เหลี่ยมของพรรคเพื่อไทยครับ นี่เป็นคำกล่าวหาของคุณนะ แต่ที่จริงแล้วครับ พี่น้องประชาชนเขารู้ไง ทำไม ผมยกตัวอย่างอีก ทำไม พี่น้องประชาชน หรือกลุ่มชุมชนต่างๆนะครับ ที่คุณบอกว่านี่เจ้าพ่อนะนี่บ้านใหญ่นะผู้มีอิทธิพลนะครับทำไมเขารักล่ะครับ ทำไมเขารักครับ ทำไมเขาไม่มารักคุณล่ะครับ ทำไมเขาไปรักนายบอล ทำไมเขาไปรักเจ้าพ่อล่ะครับ คุณรู้หรือเปล่าครับ ญาติเขาเสีย พี่น้องเขาไม่สบาย เขาวิ่งหาพรรคการเมืองไม่ได้ เขาก็ไป เขาเรียกว่าไปอาศัยใบบุญ ไปอาศัยอิทธิพล นายทุนในพื้นที่ที่จะช่วยเหลือชีวิตเขาให้อยู่รอด ที่จะช่วยเหลือญาติพี่น้องเขาที่ตกทุกข์ได้ยากให้อยู่รอดครับ คุณจะบอกว่าเขาไม่ดีทุกเรื่องไม่ได้ครับ เราจะสังเกตเห็นครับ ทำไมต้องมีคนออกมารับหน้า ทำไมต้องมีคนมาดูต้นทางให้กับบอล เพราะอะไรครับเขาได้อยู่ได้กินไง อย่าลืมว่าความอดอยากนี่ครับทำให้คนเป็นโจรได้นะครับ โดยเจตนาหรือไม่เจตนาโดยเต็มใจหรือ โดยที่ไม่ไตร่ตรองไว้ก่อนก็ได้ครับ คุณรู้ความอดอยากไหมล่ะครับ คุณเข้าใจพี่น้องประชาชนแค่ไหนครับ คุณพอไปไม่ได้คุณก็บอกว่าเออจริงอยู่พรรคเพื่อไทยหรือคะแนนเสียงมันดีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องลง พันตำรวจโททักษิณชินวัตรจะไม่จำเป็นต้องลงครับ เวลาเขาไม่ทำอะไรก็บอกไม่ทำอะไรนั่งหอคอยงาช้าง รับ บุญอย่างเดียวมันไม่ใช่ครับ คนที่รักประชาชนจริงๆเขาต้องเดินลงไปครับ หนึ่งช่วยเหลือไม่ได้ก็เป็นกำลังใจครับคุณจตุพร ช่วยเหลือไม่ได้ก็เป็นกำลังใจ ไม่ใช่คุณเนี่ย บอก99ศพ100ศพ แต่เวลาเขาไปรำลึกหาคนเสื้อแดงคุณยังไม่โผล่หน้าไปเลยคุณจตุพร คุณก็มาด่าว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรทิ้งคนเสื้อแดงไม่เอาคนเสื้อแดงแล้วครับหากินกับคนเสื้อแดงครับ คุณน่ะหากินกับคนเสื้อแดงมาตลอด ตั้งแต่ตั้งม็อบมาครับจนถึงทุกวันนี้คุณก็ยังหากินกับคนเสื้อแดงอยู่เอาคนเสื้อแดงมาพูดกันอยู่ทุกวันนี้ จริงอย่างที่ผมพูดหรือไม่ครับ จริงอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าครับ หากินนี่ผมไม่ได้ว่าคุณเนี่ยไปเอาเงินจากคนเสื้อแดงหรือไปเอาทรัพย์สินจากคนเสื้อแดงนะครับ หมายความว่าคุณเนี่ยเกาะคนเสื้อแดง หนึ่งชื่อเสียงคุณก็ได้ สองหน้าตาคุณก็ได้ครับ เดี๋ยวจะบอกว่าผมเนี่ยไปกล่าวหาว่าคุณเนี่ยไปเอาเงินกับคนเสื้อแดง ที่ผมบอกว่าไปหากินกับคุณก็ได้ดิบได้ดีมากับคนเสื้อแดงไม่ใช่เหรอ นี่ฮะ คุณบอกว่าคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยครับ เดินทางไปอุดรธานี ผู้ไกลๆไม่ต้องแปลก็คือเหมือนหนีศาลน่ะเหมือนข่มศาลน่ะ ศาลจะพิจารณา รับหรือไม่รับ ผมตีความอย่างนี้นะ ตามที่ผมได้ยินมาครับ ผมถึงบอกว่า คุณมีหน้าตาคุณมีชื่อเสียงครับ ทุกวันนี้ครับ เพราะคนเสื้อแดง หลายคนเลิก พูดถึงคนเสื้อแดงแล้วครับ แต่คุณก็ยังเอาทักษิณชินวัตรเอาเสื้อแดงมาพูดอยู่ตลอดเวลาครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าคุณไปทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วครับ คุณต้องหากินแบบนี้ครับ คุณต้องสร้างชื่อเสียงแบบนี้ครับ ฝากไว้ครับ พี่น้องประชาชนเขาฉลาดครับ เขากินข้าวทางนั้นแหละกินข้าวใหม่ด้วยไม่ได้กินข้าวเก่าด้วย เขารู้ครับ พี่น้องอุดรธานี ที่เคยรักทักษิณก็รักเหมือนเดิมครับ ที่เคยรักเพื่อไทยก็รักเหมือนเดิมครับ น้อยนักน้อยหนาครับที่เขาผ่าไป นะ นั่นเขาเรียกว่าพวกอุดมการณ์สุดทาง นะ พอเดินไปสุดทางแล้วครับ เอาเต็มที่ฟาดฟันเต็มที่ครับ พอถึงเวลาแล้วจริงๆครับ ก็โอดควรครับ ไม่มีใครช่วยไม่มีใครดูแล ก็ตีกลับมาที่เดิมแล้วครับ เขาสั่งให้คุณไปทำเหรอ เขาสั่งให้คุณไปหมิ่นเหรอ นี่แหละครับฝากไว้ด้วยครับ พี่น้องที่ฟังผมอยู่ครับ หลายคนบอกหนุ่มเสร็จแล้วผมไปหาข้อมูลมาก่อนค่อยมาพูด ผมเนี่ยครับ ไม่ต้องไปหาหรอกครับ ผมนั่งอยู่ ที่ทำงานผมก็รู้แล้ว ว่าใครอยู่ฝ่ายไหนใครอยู่ แบบไหนครับ ผมไม่จำเป็นเข้าไปในสภาผู้แทนราษฎรครับผมมีสายของผมอยู่ ผมมีคนมาคุยให้ผมฟังอยู่ เพราะเขารู้ว่าผมเนี่ยครับ สามารถชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชนเป็นหมื่นนะครับดูผมเนี่ย เป็นพันนะครับ คุณไปตั้งเวทีเนี่ยครับหาคนพันยังยากเลยนะผมจะบอกให้นะ ที่ไปนะไม่เกิน200นะ ผมนั่งอยู่ในออฟฟิศนี่ครับผมนั่งทำงานไปด้วยนี่ ผมอัดคลิปส่งขึ้น YouTube นี่ครับคนดูเป็นหมื่นบางคลิปอะบางคลิป50,000 กว่านะครับ คุณสามารถรวบรวมคนได้ขนาดนั้นว่าเขาเห็นว่าผมมีศักยภาพที่จะชี้แจงกับพี่น้องประชาชนได้เขาก็ส่งข่าวมาครับเขาพูดให้ฟังว่า1 2 3มันเป็นแบบนี้ครับ ผมไม่ได้โง่หรอกครับ ทุกคนก็ไม่ได้โง่คนฟังผมก็ไม่ได้โง่ครับ FC ผมเนี่ยฉลาดทุกคนแหละครับ ฉลาดกว่าผมเลยซ้ำไปครับ ผมเป็นแค่สื่อสะพาน ที่มีช่อง ที่มีคนติดตามที่มีคนดู เท่านั้นเองครับ ผมไม่ได้เก่งกว่าพี่น้องประชาชนหรอกครับพี่น้องประชาชนเขารู้ดีครับเขาเลี้ยงลูกเต้ามา10 คน20 คนเขาก็เลี้ยงกับญาติพี่น้องเขาเนี่ยอย่าไปดูถูกเขาครับ ว่าเขากินหญ้า อย่าเอานิสัยพันธมิตรเดิมๆมาใช้ครับ หรือคุณไปคุยกับพันธมิตรมากครับ มันซึมซับกันหรือไงครับ มันเสื่อมเข้าหากันหรือไงครับ ฝากไว้ตรงนี้ครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ